เมา่องมา่งเนอเมื่อใก็มัดตรกตกกันแทงในคัเนในรา่การไตสยามทั้งขาเขาในวันที่13หานปีสองเ้าเอดลืนนีในคนเเมื่อใก็มีช่องหัวเขาเขาเคยมาหมักว่ามาให้งานเขาในพี่น้องเขาในคย้อนปวันในเมืองห่มตุมเมืองใจตัดสินในมันมีลองินมเช่าเลยบารบินลองเก็บซึกเหมื่นในก็เขาเลยให้งานก่อเย้่วจังจีตวน ทุ่งเมืองยอเมืงองเตปะทองเลยครับเนาะมันนี่ก็มีมีข่าวรองจึ้งนั่นก่าค่ะอันนั้นก็ใจรองเก็บซึ้งใหม่ค่ะเปล่นรองตุ้งเตื้อปังตึ้กกันแท่งจ้างควัดเมืองเตปะทองเหมือนกันในชีวิตกดขายนละยครับเนาะอัน,น่อไก็มีข่าวออกมาแทงนะครับเนาะแล้วก็แทงอ่าเข่ารองหนึ่งก็เปล่นรองข่าวรองซึ้งมันยึดอำนาจจึงเมืองมาได้อ่ามีพ่อหลีฉังนะี่แค่เนาะ มีแต่ว่าเอาเรื่องจอยตลามาตา505เอาตั้งผิดก้นหนุ่มเลยก้นเมืองก้นเหตุการเมืองจะไหนนี่ค่ะเนาะอ่ากําเอาตัผิดกห่ยาก้นเสียมย่าไว้เสเอาในเลดเสว่าเอจุงเจุงก่อกันอํานิมพอนี่ค่เนาะเอเานีใส่งไหน ใชว่าเอ่อเฮตุเหตในเมืองหุ่มตุ้มมีลองสุกยุง่งคนอ่านมั่วเมย์วันในขะนะ้องตั้งตั้งพิดเขานี้นเสิพนนะนะ่ค่ะเนาะองมีเดินใค่ะไม่กลับเมื่อในก็าขาวได้มากาด้วยหัวเขาเขาในตั้งออานั่นกนะ่อนะตังตึกมันตั้งจุม้มเจ้าเคยยังไปเย็ยนไหวยหายนึกจึงได้โพทองในขะะนาะของสีชึ้งมันตั้งจุม้มอ้อยหลียิบกองกลงเจ้าคือ อันเป็่นปากตึกกันแทงตีเจเวิ้งกดขายนะครับนเมืองจังอ่ำจังเฮ็ดกินกันหาก,กินเลี้ยงต้วงวันไหนอันนี้ก็มันเย็นอำบไว้สิปอกนะคนาบกูจักกูยอมกูจริงกูตั้งในเมืองไต้ปัดปุ่นมีข่าวล่องซึกชืออยู่ตั้งปีตั้งลรือนนะครัเมือในวันที่ชิปสามหาลือนปีอสองเเอ็ดยามกลางหน่อยหมอกเกามง้งนะครับ ซึกงมันตั้งจุ้มยิบกอ,องกลางเจ้าคือเป็นปางตึกกันแทงหมอกชาวมณีตีหิมนำจลาบาจีจีวิ่งกดขายจีต้นหมูจีจึงได้พ้ห่อวัาไหนคนในพื้นที่อ่าลัดนี้ว่าใจเขา่าเปลี่ยนปางตึกกันซึ่งมานตั้งจุ้มเหล่าแต้มหูขาวันไหนตั้งหึงหมอกชาวมณีวันไหนในข้อหน่ ก็กะเมื่อวันที่ 4, 5, 2, สี่หาลุนปีสอนซาเอพ่นมานั่นก็ปังตึกเป็นฮีติเฮิมมันปังยานไก่หมอกกดไข่หมอกสามลักหมากหลวงต๊เสือกุนวันหมาเจ็บ๊บฮาก็ถึงตีเพราะเลยต่อส่งห้องยาวิ่งลาซิววันไหนไนะคนในพื้นตีขึ้น1ิบลาเทียวว่าเมื่อวันที่สี่พ้นมามนั่นหมากหลวงโตกเสือกุนเมืงเลยหมัดเจ็บ๊บฮาก็แต่ก้อนหนึ่งเลยลู่ตายกว่า อ่ามือป่วนมาสองวันในก๋วยวันไหนในขณะเอาเดินรูดไตบที่ห้องยาใคาอยูอ่เนาะมันเป็นยังไงคะเอ่อปางตึกมือวันนั้นซึกมันตั้งจุมตาอ่งในขณะเทียนเอาซึกเกากาย่างเอเมนตียื้อกันหาาแห้งเอ่าเฮื่อกลวนวันลูกกว๋วยจอมอัมยมหาหลังกลนเมืองไหลไปเพสซึกเชตา อําจังเฮ็ดกินกันเอาก็มึม่งอเลยไปพี่ชืตาเสียคะ่ะเนาะก้อยกามจังเฮ็ดกินกันไลเปอร์อ่าเลียนเข้าลุกนี่คะ่ะเนาะเลียนเข้าลุกออกลุกไว้ี่ค่ะเนาะวกวนกดขายกนหนึงน่งหลักีนหนังไหนนี่ค่ำเลยเฮ็ดกินกันเลี้ยงต้องสังนี่คะ่ะเนาะเป็กสว่างอะไรไปพี่เหมือนถึงเปืนกอบวัปังตึกดเชียงก็เตี้ยมากกว่าอะไรไปลุกลุกเข้าลุกออกลุกวันไหนก็ได้ในคณะ ใน,นจึงได้ปอดหงในชึกมันตั้งจุ้มยิบกองเก่กาเจ้าคือจุ้มยิบกองเก่าเจ้าคือตัวอ่าจอกเจ้าคือจะในปีนปางตึกกันมาหาวแฮงกวนเมืองในพื้นตีเลยอ่าปลายเพลิชุกนับหูหิงเฮือนยีกวนหวันกวนเมืองอ่าก๋วยไผ่ใหม่ตั้งนำ้ำกวนเมืองเลยลูย่ไตมาจีบจอมปางตึก ชึกมมาเลยตั้งจุ้มอุลีปดห่วงในมีตั้งหนำมาใลในขณะั้นเป็นเคกื่งในขะมีปังตึกอาหลีมีพ่นหลีมีพ่นจ่าในขคะั้นกําเนเข้าขาขึ้นมาด้วยหกหกขาวในขณะนันหอนชึกมาอาเอามาตาหาศูนย์หาในหาจอยตะลาใส่ก้นหนึ่งเย้าก้นหนึ่งก้นหนึ่งเยาก้นหนึ่งบาดวนก้นหนุ่มก้น เมืองก้นนี้กลางเติมว่าเป็นก้นเหตุการเมืองเป็นป่าตีการเมืองใช่นไรในข่าก้นหนึ่งแยกก้นหนึ่งครับอันนี้ก็เขาเอาเอาในเฮ็ดตีลาดเฮ็ดคว่างสืเอาดักพิกโกงแยกโกงในข่าวของสีเชือกมันปืนเผาจืดในข่าวตั้งพิษโดยมาต่าหาส่นหาในเมืองไต้ปาหาโกในข่าวในเมืองไต้ปาหาโกนะครับเชือกมันปืนเผาจืดว่าผู้ห้กากันลงฟองจึง ตาเอาตั้งพิษลุยมาต่าหาสุนหาในเมืองไตยปาหากก่ม,มือมือในวันที่13บห,หาลืนปีจอใช้ยามกลางวันหมอกชีวิตมองอยู่ตีของการข่าวทีวีอ่าทีทีวีแม่วาดีนี่แค่เนาะทีวีแม่วาดีของสื่ชุกมานมึกเมือปืนเผามากก้อนอปืนเผามากนี่แค่เนาะ คนเมืองคนหนุ่มถูกจจอยตะลาลวยมาตาหฮาซุนหาในเมืองห่มตุม่มปัดปืนเนนั่น,น,นป้าผู้หับการลุงปังจึงเมืองไต้หากโกววันไหนเมื่อวันที่ของฉีชื่อมาออกไว้ว่าคนเมืองเจอญาจจอยตะลามาตาหฮาซุนหาในปิ่นคกนก่อร่องสุกย,ยุง่งในขณะ อนเก้าเฮ็ดเขาวันมึงอ่ำนิมเศร้ากัดเย็ยนชังว่าผู้หลับเขาจ่อยแถมจื้อเขาในในจึงตีไลเอาลองจ่อยแต่ละปากก่นั่นวานไหนนี่ค่ไหนอันนี้เขาเป็นหลอกเงือดไว้จังในแน่นาะอันนี้เป็นการหลอกเงือดนคะครับได้ใช่ไหมครับอ่ามันเป็นเพลลาไลาในเขาก็ได้ขึ้นจื้อมันไว้ทั้ง ในหน้นาข่าวขาวขๆนี่นะครับเนาะพี่น้องเาก็อ่านเอาก้อยผักก้อยมันนะครับเนออาะก้มกมกนออมือใต้ถูกขึ้นเผาเช่นจื้อมือนในหาก,ก็นั่นเป็นผ่ายป้ายปิงหย่าลงปองจึงชามก็ผ่ายป้ายอยู่ลีซองก็นะครับเนาะผ่ายป้ายปิงหย่าก็เม็นเรื่อว่าเป็นคู่ช้นเป็นสังผ่ายป้ายอยู่ลีก็เป็นชาววนชาวมาเป็นโมยาเชินะครับเนาะ คนหนุ่มเกียงตุงก้นหนึ่งลัดว่าเขาตีเงี้ยก้นหนุ่มกว่าเขาขัางไว้หึงตันเสื้อึงตันตันเสื้ออ่ำเอาขึ้นอ่ำเอาขึ้นลุ้มตะล้านะครับผมให้บอกว่าอาบาดคอปัดคอไก่นีนลิงนะครับผมเฮ็ดเฮ็ดในเฮ็ดก้นหนุ่มกูเสื้ออ่ำฮัด สืบออกในกลางสาตัวซึ่งมันใช่ไหนเ้ยอยู่ๆเซยช้ำมาพืนเผา,าเพิ่มตม่ำแทงมาตรหาสุนหาในย่อนเงาไลยการลุกพื้นสารคัดไปนิ้มเช้าเขาไปยิบกำไไลในเต้แลจังหางไลยกุ้มขังก้นหนุ่มเนี่ยนะกว่าเปลีป่ยนแผนการเขา ล่อนล่อนก้วยวันนี้แนานเอาลายการลองหลอกหงึดหนังฮือพอดีมีก้นออกมาสิบในกลางใจใี่ไหมแค่นคผู้หาบกันหลวงปองจึงอัญญาจอยตละลามาตาหาสุนหานในเมืองใต้หาก้อนนั่นนาู่ค่ะมีหลายก้นในแค่นอข้าวดีขึ้นหนีไปนอกเขาไมค่ะซึกมันในปืนเผาเชนจื้ บนเมืองแล่ภูมิจืออ่าเสียงดูหลังตรงวงเจอเข่าปลาในห้องสารคัดชุกยึดขนาจึงเมือ่อวันไหนอ่ำย่อมหมอก้าวสามสิบก่อวันในขนา่าวมาตรหาสนส่วนฮานอ่าหมายถึงผูอันอ่ำนับยำ่ำ นาตีปุพนพันอำนับยำ้ำซึกลิ้นนำซึกลิ้นนำลมลงบอกจึงจนหม่มมื่อห่มตุ่มจนไหนน่นายากยากจืดเสียงอำนั้นเฮ็ดให้ป้ายสีสีสตับซึกเดียนดินนำลมลงบอกจึงซึกมานปันแห้งผูปันแห้งผูห,งผหับการขุ้น ถึงตีหน้าการจึงเมืงองกึดขาดจึงไหนวันไหนนในขาะอันไหนก็เป็นดีอ่าเป็นอันขอ้อซึ่งมันขออ้างอ่าเอาในมาเฮ็ดตีลาดสีเอาดังพิษกลเจือนเฮ็ดการเมืองอันฉีบออกนี้กลางใจที่นั่นนในขาะสารคัดตรวจตับชักมันที่ไหนี่ค่ะเอาขาดในวันมันไหนก็เขาเขามีข้างในในะนะขณะข่าวเขาเขาก็อ่า ีน้องไวลืมปั่นแห้งเลยสิปินเพปันช่องขาวใต้สยามขาเขาเด็กติดต,ตามสับตะไคร้ปันช่องข่าวยูทูปใต้สยามเ้คกันเนาะตั้ผิดปกตอยูทูปเลยครับ,ร YouTube, รบไม่ชุกะ